มีดตาลนะครับ ฟันตาไม้ คมยังเหมือนเดิมนะครับ ครับ เล่มที่สองนะครับ คมนะครับ สัน ตรงนี้ตาไม้นะครับ สบายสบายเลยครับ ตาไม้ ขาดเลยครับ คมยังเหมือนเดิมนะครับ